สวัสดีค่ะ พบกับ Auntie อีกนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันว่า สิ่งที่คุณเรื่องอะไรที่คุณจะต้องโฟกัสตอนนี้เลย เรื่องอะไรที่คุณจะต้องโฟกัส แต่เรื่องนี้เท่านั้นมาดูกันค่ะ ขอดูพลังงานก่อนนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นจะตรงบ้างตรงทั้งหมดหรือไม่ตรงเลยก็เป็นได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะ เลือกรับแต่พลังงานบวกไปนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานคุณก่อนนะ ใบแรก กับดักลวงตา อืม ชัดเจนมากตรงกับหัวข้อเลย คุณกำลังหลงทางอยู่ คุณกำลังสับสน คุณกำลังถูกบางสิ่งล่อลวงให้ไปในทางที่ไม่ใช่ทางของคุณอยู่นะ อืม คุณกำลังเหมือนกับว่าตัดสินใจไม่ได้ กำลังลังเลบางสิ่งบางอย่างอยู่ เพราะฉะนั้น ตอนเนี้ย ก็เลยมีข้อความจากจักรวาลจะมาบอกถึงคุณว่า ให้คุณต้องใช้เวลาค่ะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะ อยู่กับตัวเอง และมองดูว่าตัวเองต้องการอะไร อะไรคือสิ่งสำคัญของตัวเอง อะไรคือสิ่งที่จำเป็นและมีประโยชน์ที่สุดสำหรับตัวคุณนะคะ บางคนอาจจะยังอยู่ในช่วงของเวลาที่อยู่อยาก อยากอยู่คนเดียวนะคะ พลังงานตอนนี้นะ มาดูต่อค่ะ ว่าเรื่องอะไรที่คุณควรจะต้องโฟกัสคะ ถ้าคุณยังคิดไม่ออก ให้ไพ่ช่วยแนะนำคุณนะคะ เรื่องอะไรที่คุณจะต้องโฟกัสเลยนะตอนนี้ ใบแรก เจ็ดถ้วย อืม อย่าคิดเยอะค่ะ อย่าคิดฟุ้ง อย่าคิดฟุ้งซ่าน ค่อยๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ ว่าเรื่องอะไรที่มันเกิดประโยชน์กับเรามากที่สุด อ่า ดูต่อนะ บอกว่าเรื่องแรกก็อย่าคิดฟุ้งค่ะ อืม ให้คุณโฟกัสสิ่งที่คุณต้องการ อัศวินถ้วยก็คือความสุขสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้นให้คุณมองหาให้เจอว่าอะไรที่จะทำให้คุณมีความสุข อะไรที่ทำให้คุณมีความทุกข์ คุณต้องตัดออกไป สิ่งนั้นน่ะ คุณต้องตัดออกไป ใคร่ครวญไตร่ตรองดีๆนะคะ ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ เห็นไหมคะ สุดยอดเลยราชินีเหรียญ ค่ะ ไพ่ก็อยากจะบอกว่าให้คุณโฟกัสในสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณคิดจะต้องทำให้คุณมีความสุข และ และสิ่งที่คุณทำจะต้องทำให้คุณมีความสุข ทุกอย่างมันจะต้องลื่นไหล อะไรที่มันใช่ มันจะต้องลื่นไหลค่ะ มันจะต้องไปปกติ มันจะไม่ต้องมีความเคลือดแคลงลังเลสงสัยใดๆเลยนะ เพราะฉะนั้นความคิดใดๆที่มันฟุ้งซ่านเยอะไปตัดออก แล้วความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งกำลังเข้ามาหาคุณนะ เราให้ไพ่แนะนำอีกหนึ่งใบนะคะ ก่อนจะจบกัน ขอคำแนะนำจากไพ่ค่ะ หนึ่งใบ พักผ่อนบ้าง ไพ่บอก พักผ่อนบ้างนะคะ อืม พักผ่อนเพื่อให้สมองโล่ง โปร่งสบาย คุณจะได้คิดออกว่าอะไรควรทำแล้วเกิดประโยชน์กับคุณมากที่สุด และมีความสุขกับคุณมากที่สุด และจะนำความมั่นคงให้กับคุณมากที่สุดนะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ